สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งหลานชายข่อยตัดหญ้าให้เด้อ มันตะเหม็นตัดหญ้า โอ้ แฟนเติดระบาดนี่ โอน ตะเหม็นตัดหญ้า เอื้อยเพิ่นให้เพิ่น จ้างเพิ่นตัดหญ้าให้ นางอ้น เออ เก่งอีหลีนะ ตัดหญ้านี่ <laughs> พังหมดเลยผักบุ้งแถวนี้ <laughs> เดี๋ยวมันกะป่งใหม่เนาะ เออ เบิดละข้างเบื้องนี่ มันหกอีหลี มีแต่หมากหญ้า ย่างมาหากันก็ยาก เออ เก่งแท้เว้ย หลานชายข่อย โอ้ นอนอยู่ได้ยินเสียงตัดหญ้า ว่าลุกมาเบิ่งก่อนนะว่ะ บ่ได้ยินดอกป้าเว้า มันดัง เสียงจักรดัง ตัดไปเลย ตัดออกมันก็แปนน่ะ ไคแน่นี่ โห ไก่ก็ไปไข่ใส่ในหั่นแหละ ไข่ใส่ในหั่นในป่าน่ะ ไก่กะ หมาก็กินหมด หมากินหมด ไข่ก็หน่วยบักใหญ่ ส่ำไข่เป็ดกับไก่ก็ได้ บรรยากาศยามแลงเด้อ มาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นมีจักหน่อ มันยังอยู่บ่ แม่จีดก็เอาบ่เบิดจังซั่นมื้อนะ เดี๋ยวมันยัง มันสิมาตัดเอาอัน มันแดดแต่สิเฮ็ดหน่อไม้แห้ง สิมาจักอันบางๆ แล้วก็มาตากเฮ็ดหน่อไม้แห้ง เฮ็ดหน่อไม้แห้งไว้กิน อัน ไว้เฮ็ดอันนะ ใส่ข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำงัวน่ะนะ โอ้ย หมดแล้ว เพิ่นตัดเอาหมดแล้ว บ่มีแล้ว เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำงัว กระดูกน้ำงัว ใส่หน่อไม้แห้งแซ่บได้ เออ นี่เด้ ยังหน่อหนึ่ง ให้มันยาวซะก่อนจั่งสิเอามัน หน่อเดียวนี่ก็ปานใด ให้เพิ่นยาวก่อน เพิ่นยาวได้จักเมตรหนึ่งก่อน จั่งสิเอา โกโกโก หน่อไม้กวางซุง ถ้าให้มันกอใหญ่ก็บ่ได้ดอก มันหก เออ เพิ่นเจาะข้างนี่ออกไปเนาะ เพิ่นแกะ เออ ก็ซั่นก็ออกมานี่ ย่างมานี่ก็ได้ซะ เพิ่นแกะตัวนี้ เข้าไปเฮือนนางอ้น แกะข้างคอกไก่ ไปเบิ่งไก่ ฮังไก่ก็มันไข่แล้วบ่ ไก่แม่ตัวนั้น ย่านว่าเพิ่นไข่ใหม่เลย เบิ่งก่อน ฮังก็เฮ็ดให้หลายฮังเลย แปลงให้ได้ฮังก็ได้ เฮ้ย จะบ่ไข่ใส่ฮัง เออ ฮังก็ไข่ ฮังก็ไข่ได้หน่วยหนึ่ง นี่เด้ ไข่แล้ว ไข่แล้ว ไข่ได้หน่วยหนึ่ง หามัน เบิ่ง เบิ่งก่อน เออ ฮังก็ไข่ได้หน่วยหนึ่ง ไข่ไหนไข่ใส่ฮัง หมาจะบ่กิน เออ มาฮอดพี้ละบัดนี้ ไวอีหลี จักมีไปยังนำหมู่นี่ เบิ่งก่อนนี่ มันสิตัดเป็นบ่เนี่ยนี่ แล้วกระปางอีหยัง มาออก อ้อยเนี่ยก็มีไผกินหวานหวานเลย อ้อยเนี่ยก็ได้ เออ ไวเลย สิแล้วเลยเด้ ก็มาทางนี้บัดนี้ เก่งอีหลีตัด เก่งเนาะ เก่งเนาะ แม่นตัดหญ้าเก่งเนาะ สิแล้วเลย บ่ได้ยินเสียงจักร <laughs> ฟ้าเอิ้นใส่บ่ได้ยิน เบิ่งก่อน มีบ่หน่อไม้ โอ้ย นี่หน่อ นี่ก็หน่อเดียว แล้ว แล้วค่ะ แม่มอนสั่งอะนะ สั่งออนไลน์ สั่งอันคาดพี่น้องเลย คาดอันเสียหญ้านี่แหละ เห็นเขาโฆษณาคือว่าคาดก็เป็นแถว เสียหญ้าก็ได้ เฮ็ดขุดโคนก็ได้หั้นนะ ขุดโคน นั่นนี่ก็ได้เบิด ยังบ่ทันได้ฮอด สั่งมา สั่งแล้ว 2 มื้อแล้ว จักมื้อใดสิฮอด สิเอามาเสียหญ้าอยู่เฮือน อยู่เฮือนก็หญ้าหก สิมาให้ทับเบิ้ลเพิ่นเสีย เอ้ย คักละบาดนี่ เออ นั่น คักคักคัก เก่งเก่งเก่ง เออ ตัดถิ่มซะนะอันนี้นะ นี่
ตัดเลยบ่
ตัดแล้วนะ
เอาไว้นะ
อ่ะ เอาถิ่มแล้วนะ
กกกระท่อมมันปลูก
บ่ฮู้ได้
ตัดของเราแล้วซะ
แม่นบ่
เบิ่งกกกระท่อม
ฮะ
เบิ่งต้นท่อม การแดงทับมาเราหายหัวแล้วนี่
แม่นบ่อันนี้
เบิ่งแม่น เบิ่งใบนี่
สิแม่นแต่ว่าได้ยินแต่มันปลูกท่อมเมียนเขาบ่ฮู้จัก
ใบตัวนี้คือนี่งอ
เออ พังดูค่ะ มันก็ติดไว้ว่าฝนตก พังเหน็บไว้หั่น เออ พังไว้ เหน็บไว้ เดี๋ยวมันก็ฮากติด อ่ะ มันต้นใหญ่ปานนั้นพุ้นบ่ โอ้ แม่นบ่นี่ฮะ
บ่แม่นครับ
ฮะ
บ่แม่น สิแม่นตัวนี้กับตัวนี้
เอา คือว่าคือกันอยู่
บ่คือเด้ ตัวนั้นมันเป็นขนได้ใบ อันนี้บ่มีขน
เกลี้ยงตัวนี้ เออ เออ เหน็บไว้หั่นแหละ แล้วไปหามันเกิด คักแล้ว คักแล้ว แล้วคนนี้ ล้างออกก่อน นี่นะ ให้ แล้วอยู่ตรงหญ้าก็มีแต่หญ้านี่ หญ้าอ่อนๆ นะ หญ้าขี้อ้น มักหญ้า แต่หญ้านะ ตัดง่ายซั่นซะ เฮ้ย ง่ายเลยออกก่อน ดึงออก ดึงหญ้าไม้ออก ช่วยกัน ดึงออก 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 เอาไว้จูด มันได้มันแห้งก็จูด เห็นไหมฮะ เฮ้ย เบาๆ เบาๆ นี่ มันได้มันแห้งก็จูดมัน อ่ะ นี่ ข้างหน้าพ้นนั่นนะฮะ ตัดก็คราวเดียวแหละ กระโปรงนี่เด้อ ฝนตกก็ได้ บ่เฮิงกะขึ้นอีก หา กกขี้อ้นนะ ตัดออก กกขี้อ้นนะ กกกะเพราเอาไว้เด้อ เออ ตัดออกนะ เออ ของข้อยไก่ เออ เออ ตัดออก ตัดออกโลด กกกะเพราเอาเมี้ยน กกมันตัดออก เอาออกอีกนะ มันกกกะเพรานี่ หญ้า กกดอกหัก เอาออก
ใบกะเพรานะ
เออ ใบกะเพราเอาไว้ ตัดอีกมันก็ขางมันฮะ เออ เออ เอาลงต่ำๆ แน่ มันสูงโพด ต่ำๆ นี่ อยากให้ออกอีกตัวนี้ก็ได้
มีลายเลย
ตัวนี้ก็อยากให้ออกอีกนี่ ขยุตัวนี้นะ ลองดูขยุตัวนี้ เออ เออ ให้ไหนบาด เป็นหูเป็นตาเนี่ยค่ะนี่ อันนั้นหันออกหมดบ่อันนั้นนะ โอ้
เออ
ขยุ่มตัวนั้น
ไปแล้ว เออ ขยุ่ม ขยุ่ม
เออ โอเคบาดนี่ คัก ให้ไหน เป็นหูเป็นตาฉันโหกเลย อันทางหลังบ้านนี่ อันบนเอาเขาคนโจรเอาเข้ามาอันลักไก่ฮะ
เออ
เออ หันแหละเขา ทางหลังบ้านหันแหละ เขามาเอาไก่นะ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ บาย ฟ้าตะเลือด มึงได้นี่ ดึงไม้นะ ไม้เกาะไม้บาด เลือดออกให้มือนี่ ไม้ไผ่ขูดเจ็บ